วันนี้เราจะมากันฟังค่ะ
ต้องอะไรก่อน สวัสดีครับก่อนหรือเปล่า
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมา
ดูอะไรลูก
ดูวันนี้
ดูรถ
ดูรถเกี่ยวดิน
อัดก้อนฟาง
อัดก้อนฟางไง
ครับ ไปดูรถ เก็บฟางกันดีกว่า ระวังลูกเดินดีๆไปสินู่นตรงนู้นนะวิ่งไปสิโก้
ฟังกัน เอาไปเลย มาอย่าจับดิน
ก้อนอะไร ก้อนฟาง
ก้อนฟาง
ฮาเวทนี่ก้อนอะไรลูก
เวทลงมา
เนี่ยอันนี้ลูกเนี่ยก้อนอะไร
เวทลงไหม
ระวังน้องล้มนะ
เวทลงไหม
น้องจะลงได้ไหม
เดี๋ยวไปจับมือกัน มาน้องบอกให้มาจับมือกัน จับมือกัน
ระวังน้องจะกิ้งลงมาไหมล่ะลูก
มาเร็วเดินมาเร็ว ลงมาเร็วลงมาตรงที่เร็ว ลงเร็ว
มาครับแม่อุ้มมา
ที่ฟางจะไม่หมดเลย
อันนี้ก้อนอะไรครับเนี่ย
ไม่นะ นี่ก็
อู
ฟางไง้
ฮาเวทยืนบนก้อนฟาง จะขันนะลูกขันไหมอ่ะ โอ้โห
มาแล้วเขาก็มันทำเป็นเชือกอ่ะ
ไม่ใช่รถมันอัดก้อนปุ๊บมันก็มีเชือกรัดเสร็จปุ๊บพอได้อันนึงปุ๊บเขาก็หลุดออกมาเลยลูก
ไม่พา ของเล่นด้วย มาหนูจะลงมา ไปดูพี่ที่ มาเขาไม่ขับแล้วไอ้ไม้ขึ้น อันนี้กอง ใช่ฟางไง
ฟาง
ใช่ ลงมาทำ
ลูกหนูรถอะไร มาดูรถอะไรกันครับ
รถเกี่ยวดิน
รถปั้นรถ อัดก้อนฟาง
รถอัดก้อนฟางไง
รู้ไหมว่าฟางมันมาจากไหนเนี่ย
ฟางมันมาจากไหนก็ไม่รู้
อันนี้คือต้นอะไรลูกอันนี้คือต้นอะไรครับ
ต้นไม้นะ
ต้นข้าว
ต้นข้าว
เนี่ยเห็นไหมต้นข้าวแบบนี้ลูกต้นข้าว
ดูเจ้าก็
เสร็จปุ๊บเขาเกี่ยวเอาเมล็ดมันไป
ไม่พาค่ะ
ใช่เขาเกี่ยวเอาเมล็ดมันไปปุ๊บ มันก็จะเหลือฟางเนี่ยเขาเรียกฟางเนี่ยต้นมันเนี่ย
ต้นมันนะ
เสร็จปุ๊บเขาก็จะมาอัด
นะคะเราคงบีบไม่ได้นะเราคงบีบไม่ได้
อะไรนะครับ
เราบีบอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เสร็จปุ๊บเป็นต้นข้าวแบบนี้แล้วก็มาเป็น
ดูดีด้า อะไร
ฟางใช่ไหมเห็นไหม
จ้าใช่ จ้า
พอเขาเอาเมล็ดไปปุ๊บเอาข้าวไปปุ๊บเอาไปขายปุ๊บ เนี่ยก็เหลือเป็นฟางแบบนี้เขาก็จะเอาไปใช้ประโยชน์เขาก็จะอั
เหรอแม่ฟัง
ดเป็นก้อนๆเอาไปไว้คุมดิน
ฟังไม่หมดเลยอะ
เราให้วัวกินฮิวโก้เคยเห็นวัวกินฟางไหม
ยังเห็น
ที่พ่อนั้นให้อ่ะเห็นไหม
พ่อนั้นให้ มันจะเราบีบไม่ได้
นี่ บีบไม่ได้ครับต้นข้าว
ใช่
อย่าเวทเห็นไหมอันนี้เรียกว่าฟางเห็นไหม
ใช่หนูเรียกว่าฟาง
ไหนอันไหนเป็นว่าฟางฮิวโก้ไปหยิบให้แม่ดิดูดิเข้าใจไหม
ไม่หนูเขา
ไหนอันไหนเป็นฟางคะเวทรู้จักฟางไหม
รู้จักแล้ว
ไหนอันไหนคือฟางให้แม่ดูสิ
ว้า
ใช่ไหม
ว ใช่เลย
อันนี้คือฟางใช่ไหมลูกเนี่ยฟางมันคือ นี่
ใช่
ใช่อันนี้คือฟางครับ มาแล้วเดี๋ยวรถ
มาฟัง มา
ฟางเอาไปทำไมฟางเอาไปทำอะไร
ฟังไว้วัวกิน
ไว้ให้วัวกิน
ไม่
พอแล้วเหรอ
พี่จะดูรถ
เอาไว้ดูอีกไหม
พี่จะดูรถอยู่นะ
พอแล้วเหรอครับ
ไม่พี่จะดูรถอยู่นะเวท
พอแล้ว bye bye รถก่อน bye bye รถก่อน หันมา bye bye ตรงนี้หันมา bye bye ตรงแม่เร็วแล้วไปรถ
ไม่หนูจะดูก่อนนะ
ไอ้ก็จะดูก่อนเหรอลูกรถปั่นฟาง
ฟางครับ มาแล
เห็นไหม้
ว น้ำมันกำลังจะมานะ
เขาดูดฟางขึ้นไปแล้วก็อัดเป็นก้อนเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม เสร็จปุ๊บพอได้ก้อนหนึ่งแล้วมันก็จะร่วงลงมา
ไม่ร่วงลงมา
ไงคะ รถปั่นฟางเก็บฟางเป็นก้อนเลย เวทดูสิครับดู โอ้โหแล้วก็ฟางเป็นก้อนออกมาเลย เนี่ยเห็นไหมครับเขาอัดเป็นก้อนเลย
ก็มันเลย
ไปแล้วรถฟาง
ฟังเลยนะ ไปกันเถอะไม่อยากขายเองมากดเลยมากดเลยนะ